วันที่ 25 ถึง 27 มกราคม 2566 นี้ จังหวัดราชบุรี โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขต 1 จะเป็นเจ้าภาพงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ภาคกลางและภาคตะวันออก ซึ่งจะมีนักเรียน ครูบุคลากรทางการศึกษาและผู้ติดตามเข้าร่วมกว่า 160,000 คน โดยการจัดแข่งขันจะกระจายไปตามอำเภอในจังหวัดราชบุรี และสำหรับโรงเรียนวัดเขาวังแสงช่วงสุวนิชจะเป็นหนึ่งในสนามแข่งขันและสถานที่พักรองรับคณะนักเรียนตลอดการจัดงานด้วย
โรงเรียนวัดเขาวังแสงช่วงสุวนิช เป็นตัวแทนศูนย์ในการแข่งขันหุ่นยนต์ในงานศิลปหัตถกรรม นักเรียนระดับภาคครั้งที่ 70 ในด้านของสถานอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมโรงเรียนวัดเขาวังของเราพร้อมที่จะรองรับ นักเรียน คุณครู แล้วก็ ผู้ปกครองทุกท่านที่จะเข้าร่วม การแข่งขัน ศิลปหัตถกรรมในครั้งนี้ครับ
ก็โรงเรียนวัดเขาวังแสงช่วงสุวนิชนะคะ ก็เป็นศูนย์แข่งขันกิจกรรมหุ่นยนต์นะคะ โดยเรามีทั้งหมด 8 กิจกรรม ซึ่งจะมี กิจกรรมหุ่นยนต์นะคะ 4 ระดับคือกิจกรรมหุ่นยนต์พื้นฐานนะคะ หุ่นยนต์ระดับกลาง ระดับสูง แล้วก็หุ่นยนต์ผสมค่ะ
โรงเรียนวัดเขาวังแห่งนี้จะเป็นสนามแข่งขันหุ่นยนต์ 8 กิจกรรม ส่วนความพร้อมขณะนี้มีการเตรียมการทั้งห้องทำการแข่งขัน สิ่งอำนวยความสะดวกในด้านต่างๆ ทั้งโรงอาหาร ห้องน้ำ และที่พักคอย ได้ถูกปรับปรุงเพื่อต้อนรับคณะแข่งขัน ด้านสถานที่พักได้รับความอนุเคราะห์จากวัดเขาวังที่ให้อาคารปฏิบัติธรรมขนาด 4 ชั้น สามารถรองรับผู้ประสงค์จะเข้าพักได้กว่าพันคน พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบ ซึ่งงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 70 ในครั้งนี้ มีการจัดแข่งขันในระดับปฐมวัย ประถมศึกษา และมัธยมศึกษาตอนต้น 16 กลุ่มสาระการเรียนรู้ 273 กิจกรรม อาทิ คณิตศาสตร์ ศิลปะ ทัศนศิลป์ คอมพิวเตอร์ หุ่นยนต์ ภาษาไทย วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีเป็นต้น
เราหวังว่าที่นี่จะเป็นเวทีนะคะในการพัฒนาศักยภาพของนักเรียนนะคะเด็กได้รู้จักตัวเองว่าตัวเองเก่งอะไรคุณครูได้พัฒนาเด็กมีเด็กหลายคนที่เติบโตจากเวทีนี้ไปมีชื่อเสียงนะคะอย่างที่สองก็คือเป็นเวทีแห่ง การเรียนรู้และการเติบโตนะคะเพราะว่าในการแข่งขันเนี่ยจะมีเพียง 1 2 3 ที่ได้รางวัลใน 67 เขตพื้นที่เนี่ยคุณได้เรียนรู้ว่าคุณต้องเติบโตต้องพัฒนาอย่างไรต่อไปนะคะ
สำหรับพิธีเปิดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 70 อย่างเป็นทางการ จะมีขึ้นในวันที่ 25 มกราคมนี้ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง โดยงานดังกล่าว จังหวัดราชบุรีและทุกภาคส่วนร่วมใจกันจัดขึ้น เพื่อมุ่งหวังให้นักเรียนได้แสดงศักยภาพที่เป็นเลิศด้านศิลปหัตถกรรม ได้แสดงออกถึงความรู้ความสามารถฝึกฝนทักษะฝีมือตนเองให้เป็นเลิศ และรอบรู้ในวิชาชีพที่ตนถนัด ตลอดจนเผยแพร่ผลงาน ด้านจัดการศึกษาสู่สายตาสาธารณชน ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดราชบุรีรายงานค่ะ